สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ Ford Ranger T6 หรือรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับ เรื่องการเปลี่ยนไฟหน้านะครับ เปลี่ยนไฟหน้าไม่ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยากใดๆนะครับ ก็อันนี้ดู อันนี้ไฟข้างนี้ไม่ติดนะครับ ส่วน ไฟข้างนี้ติดปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอน ยังไงนะครับ ก็ อันนี้เสียแล้วก็วิธีการนะครับ เดี๋ยวให้ดู เราจะเข้าไปถอด ตรงนี้นะครับ <coughs> ไฟหลอดไฟอันนี้นะครับ เราจะสั่งมา อันนี้เราสั่งมาแล้ว ขั้วไฟเป็นแบบ4H เนาะ 4H นี่นะครับ ของฟิลิปเนาะสั่งมาจาก แอปสีชมพู ดูวิธีการถอด ทีนี้ การถอดนี้นะครับ มันจะเป็น ขั้วบีบข้างๆเนาะ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะ นี่นะครับเพิ่มแสงนิดนึง แล้วเราก็มือก็ใหญ่เนาะ บีบข้างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะมันจะเป็นปลั๊ก แล้วก็ มันจะมี กันน้ำเนาะเป็นขอบยางแล้วก็ ถอดมาเก็บวางไว้ แล้วก็ มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรเป็นลวดเนาะ ลวดมันจะล็อก เราก็กด เข้าไปแล้วก็ ดึงถอยหลัง เนาะ มันก็จะอ้าออกมา ล็อกง่ายๆครับลองทำดูนะครับพ่อบ้าน แล้วก็ถอดหลอดไฟออกมาได้เลยนี่คือตัวการนะครับ โอ้แสง อ๋ออันนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหลอดอันใหม่กัน ก็ หลอดอันใหม่นี้ นะครับเทียบดู นำกลับไปใส่ ต้องขออภัยด้วยนะครับใส่มือเดียว ก็ใส่ให้ตรงล็อกเดิมนี่แหละครับ แล้วก็ ล็อกเขี้ยว นะครับ ใส่ลงไปเหมือนเดิมแล้วใส่ลวดด้วยนะครับอย่าลืมล็อกลวดด้วยนะ นี้แล้วก็ ยางกันน้ำนะครับ มันง่ายๆครับไม่มีอะไร กดกดกดลงไป ทุกอย่าง ใส่ให้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปดูตอน เปิดไฟไม่ตัดต่อก็ได้เนาะ จะได้เห็น ตอนแรกว่าจะสต็อปกล้อง เดี๋ยวเราดูเลยนะครับว่าติดไหม อ๋อไม่ใช่ยังไม่ได้เปิดไฟหน้า ติดไหม ข้างนี้ติดนะครับ นี่ข้างนี้ก็ติดเช่นกัน โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนไฟหน้าง่ายๆนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ